สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของแจ๋มดนะคะ ตอนนี้แจ๋มดได้อยู่ที่สถานีรถไฟลำพูนนะคะ พี่น้อง ตอนนี้นะคะ นี่จะให้ดูภาพบรรยากาศภายในบริเวณรอบๆของสถานีรถไฟลำพูนนะคะ Hi Hello สวัสดีครับ ลูกชายอยู่ที่นู่นนะคะ อันนี้คือ สถานีรถไฟลำพูนนะคะ เป็นสถานีที่ เล็กๆแต่ว่าสวยงามมากนะคะพี่น้องดูนะคะ ดูค่ะ นี่นะคะแจ๋มดจะให้พ่อแม่พี่น้องของ FC ของแจ๋มดทุกคนทุกท่านได้ดูเลยนะคะ ว่าสถานีรถไฟลำพูนนะคะ เป็นสถานีที่เล็กๆนะคะ เดี๋ยวแจ๋มดก็ ออกจากสถานีที่นี่แล้วก็จะเดินทางไป เข้าไปเที่ยวในตัวเมืองนะคะ นี่ค่ะ ใคร มาก็ นี่นะคะแจ๋มดจะอัปเดตให้ดูเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ สถานีรถไฟลำพูนนะคะ นี่คือด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเขามีบริการเรียกรถอยู่ใช่ไหมลูก
เรียกผ่านแค่ไปกันเลย
นี่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวขอเข้าไปในสถานีแป๊บนึงนะนี่คือสถานีรถไฟเดินไปกับ แจ๋มดเลยนะคะ พี่น้องไปดูนะคะ นี่คือสถานีรถไฟลำพูนค่ะ เดี๋ยวมันก็จะเดินมาตรงนี้ก็ทะลุ ห้องจำหน่ายตั๋วนะคะ ข้ามไป ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักผู้โดยสารนะคะพ่อแม่พี่น้อง จะหมดนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยว
นี่นะคะนี่คือภายในบริเวณสถานีรถไฟนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ
หนักอาจารย์
ตรงนี้ก็จะมีที่ประชาสัมพันธ์นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะสมมติ นี่คือสถานีรถไฟลำพูนแจ๋มดก็ได้มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็ต่อจาก คลิปที่ลงจากรถไฟ จากที่สถานีลำปางมาที่นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศนะคะของสถานีรถไฟลำพูน เดี๋ยวแจ๋มดกับลูกชายก็จะ ไปหารถก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมืองนะคะ เข้าห้องน้ำไหมลูกเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเนาะ เอ้าสวัสดีค่ะยังไม่ไปอีกเหรอคะ
รอรถค่ะ
โอเคค่ะเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวรอให้ ลูกชายเข้าทำธุระในแป๊บนึงนะคะส่วนตัวแป๊บนึงเนี่ยแจ๋มดจะถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ บริเวณโดยรอบให้พ่อแม่พี่น้องแจ๋มดได้ดูนะคะ ข้างหน้ามีร้านอาหารด้วยเดี๋ยวต้องหาอะไรกินรองท้องก่อนนะคะ นี่ภาพบรรยากาศนะคะ สถานีรถไฟลำพูน เป็นคลิปต่อเนื่องจากที่ แจ๋มดได้ลงมานะคะ ผมก็ได้เดินออกมานะคะจากสถานีรถไฟก็ อันนี้คือภาพบรรยากาศข้างนอกนะคะเป็น จากถนนออกทะลุมาหาถนนเลยนะคะเพื่อที่จะเข้าไปในตัวเมืองลำพูนนะคะ อากาศเย็นสบายมากนะคะพี่น้องตอนนี้นะคะ ลูกชายกำลังเดินมานู่นแล้ว มดก็ได้ถ่ายภาพบรรยากาศสถานีรถไฟนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากนะคะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นลานแบบเป็นร่มเลยนะคะ เพื่อที่รอรถ มารับนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแจ๋มดก็จะเตรียมเรียกรถนะคะ เพื่อที่จะ เข้าไปในตัวเมืองลำปาง ก็จะขอจบคลิปไว้ตรงที่ หน้าสถานีรถไฟลำพูนที่นี่นะคะแจ๋มดจะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ของแจ๋มดนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง สบายสบายสไตล์แจ๋มดด้วยนะคะแจ๋มดก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ